คือ เฮ้ยซ้ำอีกแล้ว ขอต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ส่วนกรู ค่ะทุกคน วันนี้เรามาในธีมของ Minion Day เนาะ วันนี้เราจะมีทั้งต่อในส่วนของตัว LEGO ตัวล่าสุดที่มีวางจำหน่ายอยู่ของ minion เนาะ ใน ปีนี้ นะคะ จะมาต่อให้ดูว่าออกมาแล้วเนี่ย จะมารีวิวว่าโมเดลที่ออกมาจะเป็นยังไง กับ อย่างที่สองวันนี้เราจะมาเปิดกาชาปอง minion ของ McDonald's กัน เนาะ ตัวนี้ซึ่งที่ถ่ายวันนี้เนี่ย เป็นวันแรกที่ McDonald's เขา วางจำหน่ายจำหน่ายพร้อมกับชุด Happy Meal เนาะหนึ่งคือซื้อชุด Happy Meal กับสองก็คือซื้อสินค้าครบน่าจะร้อยหนึ่ง แล้วก็เขาจะให้แลกซื้อได้ในราคาห้าสิบบาทต่อหนึ่งลูก โดยที่แต่ละลูกเนี่ยความยากก็คือว่า เราไม่สามารถจะเลือกตัวได้ ไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะของ McDonald's ที่แบบว่าพอเขาออกมาหนึ่งเซตเราจะสามารถเลือกตัวการ์ตูนได้ว่าเราอยากได้ตัวไหน โดยบอกกับทาง น้องเคาน์เตอร์เนาะ ทีนี้ วันนี้เนี่ยในสัปดาห์แรกโดยเขาจะปล่อย ตัวการ์ตูน minion ตัวเนี้ยตัว figure ตัวเนี้ยออกมาทั้งหมด ยี่สิบ แบบด้วยกัน แต่ทยอยปล่อยสัปดาห์หนึ่งประมาณ สองถึงสาม ตัว สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกเนาะเขาก็จะปล่อยออกมาอยู่ที่ สาม ตัวด้วยกัน ที่เราบอกเมื่อกี้มันมี ยี่สิบ แบบให้เราสะสม แต่มันไม่ได้มีแค่ ยี่สิบ ในทุกๆแบบของ ยี่สิบ ตัวเนี้ย มันจะมี minion ทองคำให้เราตามหาด้วย นี่แหละคือความยาก เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า ยี่สิบ แบบบวกอีก ยี่สิบ แบบทองคำ คอลเลกชันนี้มีทั้งหมด สี่สิบ ตัวด้วยกัน เขาจะทยอยปล่อยออกมาทั้งหมด เจ็ด สัปดาห์เนาะ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ตัวอย่างที่บอกไปแล้ว วันนี้เนี่ยเราก็ซื้อมาทั้งหมด สิบ ลูกด้วยกัน มาดูว่าเราจะได้ตัวซ้ำไหม จะได้ทองคำไปกี่ตัว เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ แต่ว่า ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะขอต่อในส่วนของตัว LEGO ให้ดูก่อน เนาะ ต่อเรือมาเบื่อแล้ว ขอต่อ LEGO มั่ง ดูว่าจะบันเทิงกว่าไหม นะคะ งั้นขออนุญาตเก็บไอ้สองลูกนี้ออกไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาเปิดในคลิปเดียวกันนี้เลย เริ่มกันเลยกับตัว LEGO นะคะ ก็จะเป็น ตัวการ์ตูน มีบ๊อบเนาะ มีสจวต แล้วก็มีกรู เนาะ ขี่รถแข่งกันไปตรงนี้ เนาะ คำว่าพื้นที่ส่วนกรูของ คลิปก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมาจากกรูที่คือก็คือกรูตัวนี้เนี่ยแหละ เนาะ เพราะว่าเป็นคนชอบ minion มาก ซึ่งกรูเป็นหัวหน้า minion ผอง minion ทั้งหมด จากตู้ข้างหลังเราจะเห็นว่าเราชอบสะสม minion มากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้น ไอ้กาชาปองที่เราบอกว่าเราจะมีที่เขาบอกว่าออกมาทุก week ทั้งหมดเจ็ดสัปดาห์ด้วยกันเนี่ย เราก็จะเปิดให้ดูทุกสัปดาห์เลย ขนมาจะเอาให้ครบสี่สิบตัว เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสวยงามขนาดไหน เริ่มต่อ LEGO กันเลยดีกว่า ไม่ชักช้าเนาะ กรีดกล่องดูกันก่อนเลย ลืมบอกไปว่ากล่องเนี้ย LEGO ตัวเนี้ยได้มาในราคาที่ถูกมาก ราคาขายที่แปะราคาแปะสติกเกอร์คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่ว่าตอนเนี้ยเซ็นทรัลเดอะวันเนาะเขามีตัวโปรโมชั่นอยู่ที่ใช้ Point The One Card สี่ร้อย แต้มแลกได้ หนึ่งร้อย บาท ตัวเนี้ยก็เลยไปจัดมาแล้ว เราซื้อมาได้ในราคา สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองกล่องนี้เนาะ ก็ทุกคนก็ลองไปหากันดู มันยังมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ อ่ะ พอแกะกล่องออกมาได้ปุ๊บ มันมีอะไรบ้างล่ะ เราเห็นแล้วมีสติกเกอร์ คุ้นๆเนอะเหมือนตอนเราต่อเรือ มีสติกเกอร์เหมือนกัน มีถุงของตัว LEGO เนาะทั่วไปที่เราเคยต่อๆกันนะคะ ถุงนี้ก็จะเป็นถุงที่สอง ถุงนี้จะเป็นถุงที่หนึ่ง แล้วก็ถุงที่หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แน่นอน LEGO เนาะ มาตรฐานสูงอยู่แล้ว มีคู่มือทั้งหมดมาให้ ค่อยๆต่อกันไปตามเขา โอเซ โดยถุงแรกเขาบอกเลยว่าจะเป็นในส่วนของตัว minion เนาะ เราเห็นแล้วแหละ เราเห็นสจวตกับบ๊อบแล้ว มาเป็นหัวหัวเนาะ ถุงที่สองจะเป็นส่วนของมอเตอร์ไซค์ของกรู เช่นเดียวกันกับส่วนที่สาม ส่วนที่สามจะมีกรูแล้วก็มอเตอร์ไซค์ของกรูด้วย โอ้ย อันนี้สาม โอเค ขออนุญาตเริ่มเลยเนาะหลังจากที่ต่อกันไปแป๊บเดียวเองต่อง่ายมากสำหรับตัว minion เนาะที่เป็นรถพ่วงกัน ซึ่งมันหมุนได้จริงนะทุกคน สามารถลากกันไปได้เห็นไหมเห็นไหมเนาะงาน LEGO เนาะมาตรฐาน LEGO สวยงามตามท้องเรื่อง detail ต่างๆ ครบถ้วนบริบูรณ์สวยงามมาก นะคะ อันนี้ง่ายไม่มีอะไรเนาะ รีวิวสั้นๆ ต่อไปจะเป็นอันนี้ สิ่งที่เรารอคอยกับกาชาปอง minion สิบลูกจาก McDonald's เนาะ อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันมีทั้งหมด ยี่สิบ แบบ แต่จะค่อยๆปล่อยออกมา แต่มันไม่ใช่แค่ ยี่สิบ เพราะมันมี minion ทองคำด้วยที่เราต้องตามหา เพราะฉะนั้นเท่ากับ สี่สิบ ตัวทั้งหมด ในสัปดาห์นี้วันนี้วันแรกเลยที่เปิดให้ซื้อนะคะ ก็ออกมาทั้งหมด สาม ตัว รวมกับทองคำ รวมทั้งหมดเป็น หก ตัวนะ หก แบบ วันนี้ สิบ ลูกเนี้ย เราหวังว่าเราจะได้ครบทั้งหมด ถ้าไม่ได้เราจะต้องซื้อต่อไป เนาะ เพราะว่าเขาไม่ให้ เขาเรียกว่าอะไร สงวนสิทธิ์การเลือก ว่าจะแบบว่าจะอยากได้ตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้ไม่มี อันนี้คือสุ่มล้วนๆ เนาะ แล้วก็ตัวกาชาปอง นี่ หน้าตาน่ารักมันมีสองแบบ คือมีแบบสองตา กับแบบที่เป็น เดี๋ยวนะ หยิบให้ดูก่อน กับแบบที่เป็นตาเดียว ลูกนี้ก็ควรค่าแก่การเก็บสะสมเหมือนกัน ไม่พูดพร่ำมาก เริ่มเลยดีกว่า ว่าวันนี้เราจะเจอทั้งหกแบบที่เราต้องการไหม มาดูกันอันแรก ชึบ อืม แกะยากเหมือนกันแฮะ เปิด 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 ฟืบ ตัวแรกที่เราได้ น่า น้องบ๊อบมาแล้วเป็นตัวแรก นะทุกคน สำหรับน้องบ๊อบ ตั้งให้ดูก่อน ตั้งให้ดูก่อน นี่ สวยงาม น่ารัก มีความกรีดกราดวิดวายกระตู้หู ไม่ยาว ไม่นาน เราเปิดต่อเลยรัวๆ ลูกต่อไป แม่ยังไม่ซ้ำ <laughs> ตัวที่สองของคอลเลกชันของ week นี้ก็คือตัวมัมมี่นั่นเอง นี่ มัมมี่สีชมพูของเรา อันต่อไป เราไม่ช้า เราไม่ต้องการลุ้นนาน โอ้ย เดี๋ยวนะ มันแกะยากอยู่ ฟึบ ซ้ำวะ ซ้ำมาแล้วหนึ่ง แต่ยังดีที่เป็นบ๊อบ เราชอบบ๊อบ เราโอเค ถ้าเราจะมีบ๊อบหลายๆตัว โอ้ย เซ็ง เริ่มไม่ดี เริ่มซ้ำ minion ตาเดียวมาแล้ว minion ตาเดียวมาแล้ว ขอแอบส่องได้ไหมอะ พึดพึดพึด เฮ้ย ซ้ำอีกแล้ว มันคือน้องมัมมี่ อีกตัวหนึ่ง อันนี้ไม่เคยปลื้ม ได้มัมมี่เราไม่ชอบ ต่อไป ทองบ้างเหอะ ขอทองบ้างเนาะ เอ้ย ไม่ทอง ไม่ทองแต่ว่าเป็นตัวที่สามในคอลเลกชันนี้คือกรู นี่ เท่ากับว่าเราครบแล้วนะสำหรับตัวธรรมดา แต่ตอนเนี้ยเรายังไม่ได้ทอง minion ทองคำที่เราจะต้องตามหา โอ๊ย มันช่างยากเย็น เหลืออีกห้าลูก มันต้องมีบ้างอะปึ๊บ โอ๊ย ไม่ ไม่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปรากฏลูกแตก ฟึช มาอีกแล้ว บางทีบ๊อบมากเกินไปก็ไม่ดี <laughs> บ๊อบจะเยอะไปแล้ว อีกสี่ลูกเราต้องการสามทองคำ จะได้ไหมวันเนี้ย ถ้าไม่ได้ เดี๋ยวซื้อใหม่วนไป เราจะไม่ลดละ เราจะไม่ย่อท้อ อยากส่องมากเลยอะ โอ๊ย ไม่เอา อึบ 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 กรู ซ้ำอีกแล้ว ยังไม่เจอทองคำเลยสักตัว เราเหลือสามลูกสุดท้ายเราจะเฮงขนาดนั้นไหม สามลูกสุดท้ายไม่งั้น เราจะต้องเสียตังค์ซื้อเพิ่ม พึบ น่าน อันนี้เปิดเร็วมาก แต่ก็คือน้องบ๊อบสี่ตัวแล้วนะทุกคน เยอะไปไหนอ่ะ บ๊อบเธอเยอะเกินไปอ่ะ เท่ากับว่าเรายังไม่ได้ทองคำเลยสักกะตัว สองลูกสุดท้าย เฮ้ย ขอให้ได้บ้างนะ เพียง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  บ๊อบอีกแล้ว บ๊อบมากไป บ๊อบเยอะไป บ๊อบเยอะไปแล้ว บังอยู่ตรงนี้แม่งเลย วันเนี้ยเราได้บ๊อบมาห้าตัว ทองคำจะไม่ออกมาสักกะตัวเลยไง ตอนเนี้ยที่ส่องดู เหมือนจะไม่ได้ทองคำเลยวะ <laughs> ฟึบ นั่นไง มัมมี่มาเป็นตัวที่สาม เฮ้ย วันนี้ไม่ใช่วันของเรา ซึ่งพรุ่งนี้เอาใหม่ เราจะไม่ย่อท้อ เราจะไม่ลดละ เราต้องได้ minion ทองคำสิ <laughs> ในสามแบบนี้เราต้องได้ ยังไงเราก็ต้องได้ เนาะ แต่ว่าตอนเนี้ยอยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์กันมาก็ได้ เพราะว่าเห็นไหมว่ามันซ้ำ เราอาจจะแจกก็ได้นะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะคัดเลือกว่าใครจะได้ไป คือมันเยอะมากจริงๆดู บ๊อบได้มาละห้าตัว ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม ขอแจกแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาบอกว่ากติกาอะไรที่เราจะแจกกันบ้าง เพราะว่างานเนี้ยถ้าจะซ้ำเยอะ เราอาจจะให้อย่างนี้เลยก็ได้ สามตัวเลย สำหรับคนที่ทั้งไลค์ทั้งแชร์ทั้ง Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วย เนาะเพราะว่ามันซ้ำอะยังไงเราก็แจก <laughs> โอเคเนาะโอเค คลิปนี้จบไป ด้วยความเศร้าที่เราไม่ได้ minion ทองคำเลย แต่คลิปหน้าเราจะมาลุ้นกันต่อ อาทิตย์นี้ยังไงก็ต้องได้ minion ทองคำเพราะว่าคอลเลกชันนี้มันมีเฉพาะ week นี้เท่านั้น เราต้องทำให้ได้ สิบลูกถัดไปเราต้องได้แล้วแหละ อย่างแรกเลยคือเราจะต้องเปลี่ยนสาขาที่จะซื้อก่อน เฮ้อโอเค ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย